ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วครับพี่น้องครับวันนี้ผมจะพามาลาบปูนากันครับจิ้มกับผักสะเดาแซ่บๆนะครับพี่น้องครับนำปูนามาทำความสะอาดแล้วก็แยกออกแบบนี้นะครับเอากระดองออกอีกหนึ่งส่วน แล้วก็เอาเนื้อของปูมาตำมาโขลกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อละลายเนื้อหรือไขมันของปูออกนะครับเดี๋ยวเราจะแยกแล้วก็รีดเอาในส่วนของเนื้อกับความมันของเขามานะครับ
ดำไม่ข้าวสาวสาวก็เลยมืน บ้านฉันทำนาปลูกประกาศบ้านก็สานหอม อยากจะชวนนวลน้องมาเที่ยวท่องที่บ้านฉัน ถึงไอ้หนุ่มสุรินทร์ตัวดำใจไม่ดำชอบร้องชอบรำคุยคำและอาเฮ
นำเนื้อปูนาที่เราบดเราตำเมื่อสักครู่นะครับมากรองแบบนี้นะครับรีดเอาเนื้อกับไขมันของเขาออกนะครับในส่วนกระดองที่เราแยกไว้นี่ครับโอ้โหพี่น้องครับมันแผลบเลยครับแล้วก็สีสวยมากนะครับนี่คือมันของปูนะครับนำส่วนนี้นะครับมาแคะเอามันความมันของเขาออกมานะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปลาบกันละครับพี่น้องครับมาดูตามขั้นตอนต่อไปกันเลย เมื่อเรากรองเนื้อปูกับมันปูได้แล้วนะครับนำมาตั้งไฟแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวครับเปิดไฟเบาๆนะครับพี่น้องครับเคี่ยวจนน้ำปูกับเนื้อปูเนี่ยเริ่มงวดเป็นเนื้อนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปลาบกันครับปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นเนี่ยครับเครื่องลาบของเราก็มีแค่นี้แหละครับตามที่ทุกคนลาบเหมือนลาบทั่วไปนี่แหละครับมาดูกันครับว่าจะแซ่บขนาดไหนครับพี่น้องครับหน้าตาน่าทานมากครับพี่น้อง
นะปลูกประกาศบ้านก็สานหอม อยากจะชวนนวลน้องมาเที่ยวท่องที่บ้านฉัน
ปรุงรสด้วยผงเทวดาหรือผงนัวของเรานั่นแหละครับใส่หลายแซ่บหลายเช่นเคยครับตามด้วยข้าวคั่วหอมๆและก็พริกป่นที่เราป่นคั่วเองนะครับบอกเลยว่าแซ่บเลยครับ
สไลด์เนี่ย ก็นั่นแหละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ พี่จะสอนภาษาให้พูดว่าสไลด์บองเนอ
บีบมะนาวตามลงไปเพื่อความหอมความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดของลาบกับปูนาของเราครับหลังจากนั้นก็ลองชิมดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่ารสชาติเริ่มได้ที่ได้ทางก็ค่อยๆเติมน้ำปลาลงไปครับเล็กน้อยนะครับลองชิมดูก่อนหน้านี้ผมแอบใส่ปลาร้าลงไปบ้างแล้วละครับตอนที่เราคั่วกับปูนานะครับผมลืมถ่ายครับพี่น้องครับไม่ว่ากันนะครับนี่ครับเป็นยังไงบ้างครับสีสันของลาบปูนาของผมวิธีการทำเป็นแบบเดียวกันกับการรีดเนื้อปูมันปูนี่แบบเดียวกันกับละเวกระดามหรือคั่วปูนาอ่อมปูนาเลยครับลองไปทำทานกันดูนะครับนี่ครับสะเดาดอกแรกของปีครับจวดๆครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ
ดูสักครา